4 วิธีพิชิตความรู้สึกผิดในจิตใจ 1. เข้าใจ ทำความเข้าใจกับความเป็นไปของโลกใบนี้ว่าอดีตก็อยู่ส่วนอดีตที่เกิดขึ้นแล้วจะจบลงไปแล้วจะย้อนกลับไปแก้ไขอะไรอีกไม่ได้ อย่าเอาอดีตมาตัดสินปัจจุบันว่าถ้าอดีตไม่ดีปัจจุบันมันก็ต้องไม่ดีไปด้วย อดีตเคยผิดพลาดปัจจุบันก็ต้องผิดพลาดเหมือนเหมือนกันทำให้ไม่กล้าจะทำอะไรใหม่ๆอีกต่อไป ให้คิดแยกแยะให้ได้อดีตเหมือนกับสมุดหน้าที่แล้วที่ถูกเขียนจนเต็มหน้าจะมีผิดบ้างถูกบ้างก็ลบไม่ไหวจะย้อนกลับไปเขียนใหม่มันก็ไม่มีที่ว่าง ส่วนวันนี้คือสมุดเล่มใหม่หน้าใหม่ที่ว่างอยู่ทั้งหน้ารอให้เราเอาปากกาชีวิตลิขิตเขียนลงไป อย่าเสียเวลากับหน้าที่เขียนไม่ได้ยังมีสมุดหน้าใหม่ๆให้เขียนตามความพอใจของเราตลอดเวลา 2. ให้เวลา ความรู้สึกผิดมีทั้งเศร้าเสียใจเสียดายที่ได้ทำผิดพลาดไปการเยียวยาให้หายต้องอาศัยเวลาดังนั้นจงให้ช่วงเวลากับความเสียใจได้ทำงานจะร้องไห้จะเก็บตัวอยู่คนเดียวเพื่อทบทวนว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราทำผิดพลาดไปตรงไหนหรือจะพูดคุยระบายกับใครก็ได้แต่ต้องมีระยะเวลาเช่นกำหนดไปเลยว่าจะเสียใจกับเรื่องนี้สัก10 นาทีพอครบกำหนดก็ออกจากความรู้สึกนั้นแล้วก็ก้าวต่อไปคนที่กำลังรู้สึกผิดจะไปบอกว่าอย่าเสียใจอย่าไปคิดมากนั่นมันง่ายที่จะบอกแต่มันยากที่จะทำให้เวลากับตัวเองที่จะเสียใจเพื่อจะได้ก้าวต่อไปได้ move on 3. แก้ที่สาเหตุ พิจารณาดูว่าความผิดทั้งหลายนั้นมีต้นสายปลายเหตุมาจากอะไรกลับไปแก้ไขหรือบรรเทาให้มันเบาบางได้ไหมถ้าทำได้ให้รีบทำครับเช่นเราไม่เคยสนใจไม่เคยดูแลคนที่รักเรามาตลอดจนตอนนี้มันเกือบจะสายเพราะเขาใกล้ที่จะจากลาก็ให้หาเวลาไปพบเขาเพื่อจะได้ดูแลเอาใจใส่เขาให้มากที่สุดหรือเราพูดโดยไม่คิดจนทำให้ชีวิตคนคนหนึ่งนั้นแทบจะพังทลายค่อยกลับไปขอโทษเขายอมรับผิดที่เราพูดแบบไม่คิดที่ทำให้ชีวิตเขามีปัญหา ขอโทษขอโอกาสกลับไปสนใจเขา จะทำให้ทุกอย่างมันไม่สายเกินไปการแก้ที่ปมจะทำให้ปมนั้นคลายถ้าแก้ที่สาเหตุได้เมื่อไหร่ความทุกข์ใจก็จะเบาบาง 4. ให้อภัยตัวเอง คนที่รู้สึกผิดจะคิดโทษแต่ตัวเองว่าเป็นปัญหาเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆขึ้นมา การติดยึดอยู่กับความรู้สึกผิดจะทำให้เราคิดไปทำอย่างอื่นอีกไม่ได้ ให้ปลดปล่อยตัวเองออกไปด้วยการคิดว่าคนเราผิดกันได้ เครื่องจักรยังมีวันเสีย คอมยังมีวัน error นับประสาอะไรกับคนก็ย่อมจะมีวันทำผิดคิดพลาดกันได้ แต่ก็ไม่ใช่จะเห็นความผิดเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่อย่าเอาความผิดพลาดที่ผ่านมาเป็นบทลงโทษให้เจ็บช้ำซ้ำซากจนไม่กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆ แต่ให้จำมันไว้เป็นบทเรียนสอนใจให้อภัยตัวเราเพื่อจะได้ก้าวเดินต่อไป